สวัสดีมืัอนี้สิมาสอนวิธีการแต้มแบบเสื้อกันพื้นฐานมิดนเนาะเราจะมากำหนดเส้นบาลายหรือวาเอาเส้นขอบนี่เป็นเส้นบาลายเลยหลังจากนั้น,น,นลดเส้นบาลายลงมาเจ็ดเส้นลดบาลายลงมาเจ็ดเส้น ก็จะได้เป็นเส้นเส้นคอฮอร้แมนคอตอกไม้ซีก็ได้เส้นคอหลังจากนั้นจากเส้นบาไลแต้มลงมาหาเส้นเอวเสรีว่าอเอวลฮาวทรายฮากับไม้เอาสำนันเนาะเสรีว่าในน,นี่ลงเอวลฮอริแนมนมีอยู่สี่ซีฟฮากับไม้เอาบอลสี่ซีฟ ในบาลา,ยยานซ์หานุเอลซีซีส,สา,ายไลเบเกคิดตัวนี้แมนเซนแอล เช่นแอแล้วเช่นความยาวก็คือความยาวของตัวเสือเนาะอตนนี่แมนเพิ่นเอาอยู่ความยาวของตัวเสือในหาสิบสอง่าว่าความวายาวของตัวเสือเนอะาะค่ะมักสันหาลูกค้ามักสันามาร์คสบายเขาก็แทกเอาตำนานตัวนี้แมนหาดสิบสองค่กกะปรมาณหาสิบสองแี้ก็คือตัวนี้แมนเ้นสโพก สะโพกนกกาได้เซ็นสะโพกเซ็นเอลแล้วหามาเบิง้งฮาวยาคู่เซ็นเส้นได้ไมาเซ็นอ๊บแมนฮาเอาแผกความยาวระหว่างเซ็นคอหาเซ็นเอลได้ท่ายแล้วมาหาสองตัวนี้เมนเราวัดได้สามสิบสาม สามสิบสามหารสองก็ได้อยู่สิบหกจุดสองห้าสหกจดสองห้าย่นีเนาะฮึมโมเมนต์เสิบหกจุดห้านะสามสิบสามสิบหกจุดหา ได้บอลทิพยคือแพ้ดืมแล้วหอกกระดิตัวน,นี้แมนเซนที่เขาได้มานี่เป็นเซนเอึิบลังจากได้เซนเอิบแล้วเขาเอาเซนเอิบกับเซนคอแทรกกันทิพย์ภพจุดหางาร์สองก็ได้อยู่ แปดจุดสองหาแปดจุดสองหาแล้วก็ขีดเซนติเฮาเซนติเฮาได้ตัวนี้แนนเป็นเซนบา่ามันจะเป็นบาหนาบาลาังอะไรเนาะ หลังจากนั้นเรามาวัดเขา่าจากเสน้น mm. เส้นข้อเสน้นเส้นกลางนี่เนาะเส้นขอบ mm. เส้นทางกลางในเข่าม่าน mm. เย็ดเสน้น mm. นี่เป็นหอกคอของคุณเนาะมันี่เสน้น mm. หลังจากนั้นเราแทกบารายบาลายของเฮาแมน1ิบเจ็บบารายเฮาสิเขา,เาก็เ<ไ>ป็นสองปเจตดแทกมาซิเจอีกทีและหลดบาลายเขาจะหลดลงอยู่2จุดทองนหาง บาลายลงมาซองคือหาเนาะจากนั้นขีดบอลลดลงมาแย่จริงแย่ค่ะหลังจากนั้นเต้นบาหนาเต้นบาบาหนาบาลังเนาะเต้นบาหนาเขาเข้าใน 16, เมนจิบฮกเขาก็แท็กจากเจนี่เข้ามาฮิโมาให้ไว้ฮอกเอิร์กฮอบเอิร์ก,เ,กขเข้าเมนซาวสามจิบหาเขาก็แท็กเข้ามา มัน,นี้หอบแอลเฮาเบิร์กฮอบแอลอแอลอาไหร่มาแล้วได้อยู่เสาเอ็ดจุดห,หาแล้วั็ไม้ไว้และสะโพกของเฮาเมนเต้าหาแล้วั็ไม้ไม่ไห้หลังจากนั้น หางนมหางนมมีเจ็ดเบอร์เบอร์แปดันกระเทศก็แล้วหางก็มาด้วเถ็งหางนม มันจะเป็นเกตหนาเนาะตรงนี้นทั้งแกงทั้เท้าแทกเก็ดออกคาง,งละหนึ่งเจดห่ามาแทกลงนมลงนมฮานิแมน ซาแปดส่วนผสมที่เราทวก่อนซาแปดเราจะถีดลงมาใส่กันาจากนั้นเขามาโค้งแขนโค้งแขน โอแคนแล้ห้วาก็มาวัดเบิงวัดเบิงแต่นี่แต่แจน,น่ฮาบ่บอนที่เฮาแต่สิขนิบเกตเนาะแคกเบิงว่ามันได้ซ้าหอบเอลบอซึ่งมาหอบเอลฮันีเท่ากับสับเอดจุดหาาา้าแตกินแล้วมันก็สามีเนาะ แล้วก็ขีดโค้งนะแล้วแกะกันเฮาก็มาโค้ง พคิดนมก็ได้แล้วบินนะข้ามาวัดเป้แน้องเจ๊มาิดสอง วงแคนของเฮาแมนสาวสาวสองและเฮาแตมได้กันเป็นสาสองผต้องมันนี้เฮามาก,กำหนดคอข้อี่เพิ่นอยากได้นี่เป็นคอมนเนาะคอมนธรรมดาเฮาเปคอมนนี่ค่ะผู้ได้หมักข้อกว้างก็ออกสามเนี้เราบ่มักกว้างกรออกสองและเลิกคอ,อเลืกคอของเราเอนประมาณ เจ็ดแล้วคนนมตกนะถ้ากระสีบางมันถัดบปนี้แล้วก็ถี่เลยอันนี้ก็แมนเพียงหน้าที่เท้าแต้มได้เนะผู้พางก็ะสิเป็นแบบนี้ ส่วนสำหรับเปลียงหลังเขาก็จะแต้มคล้ายๆกันนี่แหละเนะเาะมาเบิ่งกันเปลียงเป็นหนาและกับเปลียงหลัง สูดด้วนั่นหรือนะเรีนคบาย มาล้างเลาก็ยับเขามาเจอเจ็ดเซนี่กันเนาะและแท็กบาลายบาลายมีแม่สิบเจ็ดสิบเจ็ดมาทำลายรถบารบาลายลงอยู่ บาลายลูฟ้องคิดหาคือการาะผิดเมอนนักขมานี่เม่นบาลังบาลาัางข้าเม่น เ้สาสามจุดห้าฮอบแอลฮอบแอลในบวกข้งเก็ดเขาเท้าแมนได้อยู่เ้สาสามและสะโพกแมนเซาหาเก็ดลังแมนเราจะบวกตต่นหนึ่งเนาะและก้าวออกทางนะสามคือกัน โอ้แนันะตัวลยค่ี้กันเนาะ โซ่เดอจากบ่า hmm. ก <Yeah. S 2> mm ็เป็นโซ่ก็ใส่โซ่เออเอะลดลงมาหนึ่งเสน นะครับก็จะได้เปียงหงนังและนี่ก็เป็นการแต้มแบมเบเสือกันพื้นฐานเนาะสำหรับการแต้มแบบเสือกในร้านก็ได้ชินี่เ่าก็ได้ชิลนี้เปียงหลังกับเปียงหนาใครมักคลิปวิดีโอที่เฮาเห็นมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามฮันนีเด้อ 拜拜。Bye bye.